มาดูสาวๆตำมะเกลือค่ะตำมะเกลือ
ค่ะ หกสิบเจ็ดปีแล้วได้
เท่าไหร่นะแม่เจ็ดสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดโอ้ยหกสิบเจ็ดสาวๆยังตำมะเกลืออันนี้คือที่มาของผ้าย้อมมะเกลือใช่ไหมคะ
ค่ะ
สีอะไรคะแม่สีอะไร ย้อมแล้วมันจะเป็นสีอะไรนั่น
สีดำ
สีดำเอาทำไมตำตำอยู่เป็นสีเหลืองๆนะ <laughs> ค่ะนี่คือมะเกลือ
ย้อมแล้วก็ตากตากแล้วก็มัน ค่อยเป็นสีดำสีดำไป
ใช่ไหมคะค่ะนี่คือมะเกลือแท้ๆค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพื้นที่บ้านปราสาทเยอะค่ะเห็นสาวท่านหนึ่งกำลังตำ <laughs> สาวๆบ้านปราสาทเยอะอันนี้คือแบบเส้นด้ายที่เราย้อมแบบมะเกลือจริงๆนะคะของแท้นี่ของแท้
ของเท ไหนก็เลี้ยงเอง
<laughs> นี่ของแท้
ของเทน่ะ
ค่ะของแท้จริงๆเลยมะเกลือนะคะสวยที่สุดเลยและอันนี้อะไรนะแม่ นี่คืออะไร
นี่ก็
นี่นี่นี่
ที่ได้ตำใส่กัน
อ่าตามสายการมันชื่ออะไร
ไม่ชื่อไม่รู้ชื่อละภาษาลาวเขาเรียกอะไร
อ่าไม่เป็นไรเอาภาษาเยอเรา
ภาษาเยอะก็ว่ายองอานี่
ยองอาไปเก็บเอาตามที่ไหนนะ
ก็ ที่นา
ที่นาค่ะยองอาเอามารวมกับมะเกลือใช่ไหมคะ
มะเกลือ
มันติดทนนานเลยใช่ไหมคะ
มันมันดำดีค่ะ
มันดำดีสีไม่ตกเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้นี่ค่ะของแท้ค่ะของแท้
ที่แต่ก่อนก่อนเนี่ย แม่เคยได้ ยอมโอ้
โอ้ยสุดยอด
ยังดำอยู่เลย
ยังดำอยู่เลยนี่ค่ะ
นี่ ต้นก็มันดำนี่มันมันืเป็นสีดำเลยนี่มันเป็นสีขาวค่ะ
อ ม โอ้ใช่ไหมคะ อ๋อ
นี่
โอ้โอ
เห็นเป็นสีดำๆแล้ว
้โอ้นี่ค่ะต้องไปเก็บตามทุ่งนานะคะ
จ้ะ อยู่รวมกันเถอะ
ชื่ออะไรก่อนนะ ชื่ออะไรนะภาษาเยอรมัน
ยองอา
ยองอะนี่ยองอะ ผสมกับมะเกลือนี่ตำๆแบบนี้
สมกับมะเกลือ
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าผ้ามันจะสีอะไรก็คือสีดำขอบคุณค่ะ